สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dr. Awe ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์มาทำคลิปเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งคิดว่าน่าจะตรงใจกับหลายๆท่านทีเดียวค่ะ ที่อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ นั่นก็คือรู้สึกเหมือนเสียงของฉันไม่มีค่า เหมือนพูดไปก็ไม่มีใครสนใจที่จะฟัง หลายท่านเป็น เป็นแบบนี้นะคะ แล้วพอรู้สึกซ้ำๆน่ะ มันเสียสุขภาพจิตของเราเองนะคะ เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ อย่างเช่น ถ้าอยู่ในครอบครัวอย่างเงี้ยนะ ในบ้านเนี่ยมันก็น่าจะมีสักคนหนึ่งไหมที่ ที่พูดไปแล้วเรา ที่คำพูดของเราพูดไปแล้วไม่มีคนในครอบครัวฟังอ่ะ แบบแม้อยากจะพูดเรื่องนี้บอกตรงนี้ไม่มีใครฟังนะคะ เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า เออเสียงของฉันไม่มีค่า ลองนึกถึงคนในครอบครัวสิคะว่า มีใครในครอบครัวของเราที่พยายามอยากจะบอกอะไรกับเราเหลือเกิน แต่เราไม่เคยรับฟังเขาอย่างจริงจัง มีไหมคะ นั่นแหละ คนคนนั้นอาจจะกำลังรู้สึกอึดอัด แล้วก็อาจจะกำลังรู้สึกเหมือนเราไร้ค่าหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสนอความคิดเห็นนะคะ ก็อาจจะถูกขัดตลอด หรือบางคนก็เอออย่าเพิ่งพูดไม่มีเวลา ไม่ ไม่รับฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ย ลูกไม่มีเวลาให้ คุณแม่คุณพ่อก็อาจอยากจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ลูกก็ไม่มีเวลาแล้วก็รีบๆ เพราะฉะนั้นบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะเก็บความรู้สึกน้อยใจนะ แล้วก็จะรู้สึกตัวเองไม่มีค่า เห็นไหมคะ มันเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นค่ะนะคะ หรือบางทีคำพูดของเราเนี่ยก็พูดไปแล้วมันก็เหมือนไม่มีน้ำหนัก ไม่มีใครสนใจ เนี่ย มันก็เป็นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เหมือน เหมือนคำพูดของเรามันไม่มีค่า เสียงของเรามันไม่มีความหมาย ถ้าในที่ทำงานอย่างเงี้ย เราก็ไม่กล้าออกความเห็นหรอก เพราะเคยโดนตำหนินะคะ เข้าประชุมอยากจะเสนอความคิดดีๆเลยนะคะ แต่ก็จะถูกขัดจังหวะ ถูกแทรก แล้วก็มองว่า เออ เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เรื่องนั้นยังไม่สำคัญ เอาเรื่องนี้ก่อน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีพฤติกรรมแบบเนี้ย คนที่ถูกกระทำจากเราเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่มีค่าหรือเปล่า เหมือนเสียงเขาไม่มีค่า เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการที่เราทำบางอย่าง เหมือนบางคนบอกว่า เออ อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด ให้เราพูดก่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้คนหลายคนเนี่ย ค่อยๆถอยจากการสื่อสารเลยนะคะ มันหัวหน้าจะต้องระวัง หรือที่ทำงานต้องระวัง หัวหน้าครอบครัวเหมือนกันก็ต้องระวังเรื่องนี้นะคะ หรือบางทีบางคนอาจจะถูกปฏิเสธ เราก็จะรู้สึกเลยว่า เออ เหมือนเสียงของเราไม่มีค่า บางทีเคยไหมคะที่เราอาจจะไปบ่นเรื่องสุขภาพกับ กับบางคนว่า เอ้ย เหมือนเรา เหมือนเราเป็นอะไรนะ ทำไมเรารู้สึกเป็นแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมีคนตอบมาบอกว่า เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก เธอคิดมากไปเอง อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเราจะรู้สึกว่า เราอาจจะพูดอะไรบางอย่างออกไป แล้วคนคนนั้นก็บอก เฮ้ย เธอ เธออย่า อย่าคิดมากเลย มัน มันไม่ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกเนี่ย ไม่มีใครฟังอะ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ซึ่งอันเนี้ย คนที่ถูกบอกว่า เออ เออ เธอคิดมากไปเองหรือเปล่า เหมือนถูกปฏิเสธอะ เขาก็จะมองว่า เอ๊ะ เหมือนเสียงของเราไม่มีคุณค่าเลยนะ มันไม่มีใครรับฟังอะ อาจารย์ว่าเนี่ยคือปัญหาของการสื่อสารเลยนะ บางคนมีความคิดเห็นดีๆ เราก็ไม่ฟังนะคะ มันก็เจ็บปวดหัวใจสำหรับคนที่พูดไปแล้วมันไร้ค่านะคะ หรือบางทีเนี่ยบางคนอาจจะเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ห้ามแสดงออกค่ะ อย่างเช่น เหมือนถูกสอนว่าเด็กๆก็อย่าพูดมากอย่าเถียง ฟังอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไปฝังความเชื่อว่าการพูดเป็นสิ่งที่ไม่ดี การบอกความรู้สึกของเราเป็นสิ่งที่ผิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ ทีนี้แน่นอนค่ะ เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนพูดไม่ได้ อัดอั้น อันนี้มันมี มันมีผลเสียกับสุขภาพจิตของเรานะคะ มันจะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือสงสัยในตัวเองอ่ะ มัน self-doubt นะ ว่า เอ๊ะ ตกลงนี่เรา เราผิดหรือเปล่าอ่ะ ทำไมเราพูดอะไรไม่มีใครฟัง เราผิดปกติไหมอ่ะ หรือเราพูดอะไรแล้วผิดหมดเลยหรือเปล่า หรือว่านี่นี่ฉัน ฉันกำลังเป็นภาระกับ กับคนแถวนี้หรือเปล่า เห็นไหมคะ พอคิดแบบนี้บ่อยๆเนี่ย มันเป็นการลดคุณค่าตัวเองทีละน้อยเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็อยากจะเชิญชวนคนที่บางทีไม่ค่อยฟังใครอ่ะ การรับฟังคนให้มากขึ้นเนี่ย อาจารย์ว่าอันเนี้ยมัน มันเป็นกำลังใจมหาศาลเลยนะ ว่าอย่างน้อยมีคนรับฟังอ่ะ โลกนี้มันเดี๋ยวนี้มันมีแต่คนพูดอ่ะ คนออกมาทำคอนเทนต์ก็พูดกันเยอะอ่ะ แต่คนที่ ที่จะรับฟัง ฟังอย่างเข้าใจอ่ะ มันน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็คิดอยู่คนเดียวแล้ววนเวียน แล้วก็ค่อยๆ เหมือนกับ เหมือนกับเราก็คิดว่าตัวเองไม่มีค่าไร้ค่าลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความเครียด เกิดความรู้สึกทางลบ ความเครียด ความรู้สึกลบๆแบบนี้ ความรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง มันก็สะสมไปเรื่อยๆ เหมือนอยากพูดอะ แต่พูดไม่ได้ ปลดปล่อยไม่ได้ อึดอัดไหมล่ะ นะคะ ความเครียดที่สะสมเนี่ย มันก็สะสมเรื่อยๆ เรื่อยๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นความวิตกกังวล หรือเป็นความซึมเศร้าในระยะยาว คือถ้ามัน มันมากๆ นานๆนะคะ ก็ไม่ควร เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเครียดสะสมเยอะๆ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ค่อยมีค่าลงไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมัน มันทำลายความสัมพันธ์นะ มันทำให้ความสัมพันธ์อาจจะแย่ลง เราไม่พูดดีกว่า เงียบไป เราเลือกที่จะเงียบ แต่มันเงียบบนความอึดอัด คนรอบข้างไม่รู้หรอกว่าเราคิดอะไรอะ ถึงเราไม่พูดเราเงียบอะ แต่เราคิด คิดตลอดน่ะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนก็ อ่ะ ไม่พูดละกัน ไม่พูดดีกว่า เงียบ ทีเนี้ย ถ้าในเชิงของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือที่ทำงานเนี่ย มันก็เกิดมีระยะเลยนะ เรียกว่าเราก็ห่างกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เหมือนเราก็ค่อยๆก่อกำแพงอ่ะ มันก็ มันก็เรียกว่าบล็อกความสัมพันธ์กันไปนะคะ ซึ่งยิ่งเงียบเนี่ย มันไม่ได้สงบนะ เรายิ่งรู้สึกมันไม่มีตัวตนในสังคมอ่ะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง ต้องอย่าอึดอัด อย่าเก็บความรู้สึกแบบนี้ไว้ เพราะจริงๆ บางทีความเงียบของเรามันกลายเป็นเหมือนเราก่อกำแพงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ทำร้าย ทำร้ายจิตใจของเรา ทำร้ายสุขภาพจิตของเราไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เนี่ยมันส่งผลอย่างไรต่อต่อมไร้ท่อนะคะ ก็คือต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์อยู่ที่คอนะคะ อาจารย์จะอธิบายตามมุมมองของโยคะศาสตร์นะคะ นั่นคือจักระที่ห้า จักระที่ห้าเนี่ยนะคะ ก็คือวิสุทธจักระ ก็มันเกี่ยวข้องกับการสื่อสารเนี่ยแหละ ความจริงใจกับตัวเอง การแสดงความคิดความรู้สึก ก็คืออยู่บริเวณคอนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการทำงานของต่อมไทรอยด์ ทีนี้เมื่อเรารู้สึกว่าเสียงของเรามันไม่มีค่า นั่นมันคือเรากำลังสะท้อนว่าจักระที่ห้าของเราไม่สมดุลค่ะ ถูกบล็อกหรือว่าอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตอาการทางกายภาพ อันนี้จะต้องวงเล็บว่าตามแนวโยคะศาสตร์นะคะ อย่างเช่นอาจจะมีการเจ็บคอเรื้อรัง อาจจะรู้สึกกลืนลำบาก เสียงแห้งง่ายๆ คอบ่าไหล่ตึงนะคะ ฮอร์โมนไทรอยด์อาจจะผิดปกติ อย่างเช่นอาจจะทำงานมากไป หรือว่าอาจจะน้อยเกินไป มันก็เหมือนพลังงานบริเวณคอ มันไหลเวียนไม่ดีอะ คล้ายๆอย่างงี้ เหมือนเรากดน่ะ เหมือนเราไม่พูดอะ เก็บกดเอาไว้อะ มันกด กดความรู้สึกเอาไว้อย่างเงี้ย มันก็ทำให้พลังงานบริเวณคอไหลเวียนไม่ดี อย่างนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กายกับใจมีความสัมพันธ์กันนะคะ บางคนก็ ไม่กล้าที่จะพูดความจริงของตัวเอง บางคนก็เก็บกดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ เหมือนเคยอยากจะบอกรักใครไหมคะ แล้วมันบอกไม่ได้ มันพูดไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อึดอัดน่ะ แบบเนี้ยนะคะ หรือว่าบางทีเราอยู่ในบทบาทที่ ที่ไม่สามารถจะพูดได้ หรืออยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมปากอ่ะ มันอึดอัดอยู่แล้วค่ะนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ความสมดุลของจักระที่ห้าเปลี่ยนไป จนนำไปสู่ภาวะความเครียดสะสม ซึ่งมันก็จะกระทบกับระบบต่อมไรท่อค่ะ ทีนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการปรับสมดุลจักระที่ห้านะคะ อันนี้ก็ตามแนวทางของโยคะศาสตร์ค่ะ มันจะมีเรื่องของ mind emotional work นะคะ ปรับจิตใจอารมณ์ทำยังไง ให้ฝึกพูดความรู้สึกกับตัวเอง ลองฟังคลิปเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ ฟังคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ สองคลิปก่อนหน้านี้ ลองฟังด้วย แล้วก็มาฟังวันนี้ด้วยนะคะ ฝึกพูดความรู้สึกกับตัวเองตรงๆอ่ะ อย่างเช่น เออ วันนี้ฉันเหนื่อยนะ บอกตรงๆนะคะ ฉันรู้สึกไม่โอเคกับเรื่องนี้ ฝึกที่จะแสดงความจริงใจ และแสดงมันออกมา พูดกับตัวเองก็ได้นะคะ เปล่งเสียง พูดความรู้สึกกับตัวเองนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ย เราก็บอกกับตัวเอง ใส่ข้อมูลดีๆลงสู่จิตใต้สำนึก เหมือนปรับพลังงานของเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกว่า อ่า เสียงของฉันมีคุณค่า คำพูดของฉันมีคุณค่า ค่อยๆค่ะ พวกการปรับสมดุลจักระต่างๆ ต้องใช้เวลา และต้องปรับพฤติกรรมนะคะ ไม่ได้ว่าหนึ่งวันทำหนึ่งวันแล้วมันจะดีขึ้น ไม่ ไม่ใช่ จะต้องทำจนเรารู้สึกว่า เออ มันดีจริงๆนะคะ แล้วก็เราต้องฝึกบอกความต้องการเล็กๆของเราก่อน ฝึกอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปต้องการอะไรที่ยิ่งใหญ่ ฝึกบอกความต้องการเล็กๆ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราอยู่ในแท็กซี่อย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะบอกสมมติเราหนาวเราบอกว่าขอ ขอโทษนะคะ ช่วยลดอุณหภูมิลงนิดนึง หรือถ้าเราร้อนนะคะ เราก็บอกว่าช่วยปรับแอร์ให้นิดนึงได้ไหมคะ บอกความต้องการ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ซึ่งการฝึกแบบนี้มันจะช่วยเรื่องระบบสื่อสารของเราให้กลับมาสมดุล คือค่อยๆทำ ไม่ใช่ว่าไม่พูด ไม่เอา เกรงใจ เกรงใจ เกรงใจเงี้ยไม่เอานะคะ จากนั้นแล้ว แนวทางอีกแนวทางหนึ่ง เราจะมาฝึกทั้งกายนะคะ ฝึกร่างกายแล้วก็ฝึกการหายใจ ฝึกร่างกายเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ฝึกโยคะอาสนะนะคะ ท่าที่จะแนะนำเนี่ยก็จะมีพวกท่าอูฐนะคะ ท่าปลา ท่าแมว แล้วก็ท่าวัวนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะมีแนะนำท่างูนะคะ ท่าสิงโตนะ ซึ่งอาจารย์บอกหลักการง่ายๆเลย ท่าอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับกับคอนะคะ คอบ่าไหล่ พวกนี้นะคะ ฝึกได้เลย แต่มันต้องมีวิธีการฝึก เพราะฉะนั้นให้ให้ปรึกษาครู คือต้องต้องเรียน ต้องปรึกษาครูโยคะที่ชำนาญการเรื่องของฝึกโยคะเพื่อปรับสมดุลจักระนะคะ อันนี้คือการฝึกนะ จากนั้นแล้วเนี่ยให้ฝึกการหายใจแบบอุจจยีนะคะ เพื่อเปิดพลังงานบริเวณคอ ก็คือการหายใจยาวๆ เอาลมหายใจผ่านลำคอไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ให้ต้องต้องไปฝึกกับครูโยคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้เป็นสายโยคะให้ฟังคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยแนะนำแบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่เคยฝึกโยคะก็สามารถที่จะทำท่ากายบริหารได้ตามที่อาจารย์บอก ลองไปฝึกคลิปก่อนเนี่ย เราไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ จากนั้นนะคะให้มีการเปล่งเสียงเพื่อกระตุ้นจักระที่ห้านะคะ ก็คือจักระคอเนี่ยนะคะ อย่างเช่นการฮัม ฮัม การสวดฮัม ซึ่งอันนี้เป็นเสียงประจำจักระที่ห้า เวลาที่เราฮัม มันจะเป็นเสียงสั่นสะเทือนเพื่อเปิดลำคอได้ดี เห็นไหมคะ เราก็จดจ่อที่บริเวณลำคอ แล้วเราก็จะรับรู้ถึงพลังสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นที่บริเวณลำคอ ซึ่งอันนี้ต้องทำ มันเป็นการเปล่งเสียงเพื่อกระตุ้นจักระที่ห้าให้สมดุลนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยจักระที่ห้าเป็นเรื่องของการสื่อสาร เมื่อเราพูดน้อยพูดไม่ได้ เราต้องเขียนค่ะนะ ถ้าเรายังพูดไม่ได้มาก เราเขียนเลย เขียนความรู้สึกของเรา เขียนบันทึก เขียนไดอารี่อะนะ แล้วก็เขียนสิ่งที่อยากบอก เขียนนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนมันก็คือการปลดล็อกจักระที่ห้าเด็กทางหนึ่ง เพราะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ แล้วก็ค่อยๆฝึกเขียนนะ ลองไปฟังคลิปก่อนหน้านี้สองคลิปแล้วจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยให้เราฝึก เขาเรียกว่าฝึกการสร้างคุณค่าให้กับคำพูดของเรา ให้กับเสียงของเรานะคะ อย่างเช่นบอกกับตัวเองทุกเช้าว่า สิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันรู้สึก เสียงของฉัน คำพูดของฉัน มีคุณค่าเสมอ เวลาที่พูดสิ่งเหล่านี้ อย่าแบบท่องๆเป็นนกแก้วนกขุนทอง ให้พูดด้วยความรู้สึกที่ดี ลองค่อยๆฝึกนะคะ สิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันรู้สึก คือเชื่อมันน่ะ เสียงของฉัน คำพูดของฉัน มีคุณค่าเสมอ คือเรา คือแต่ละคำเนี่ย ให้เราให้พลังงานทางบวก และรู้สึกว่ามันมีคุณค่าจริงๆนะคะ บางทีเราก็คิดว่าเสียงของเรา คำพูดของเรามันไม่มีค่า แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราไร้ค่านะ มันแค่ไม่มีคนฟังถูกไหม แต่เพราะว่าเราอาจจะกำลังหลงลืมพลังของความจริงในตัวเอง การกลับมาเปิดจักระที่ห้า มันจะทำให้เราเหมือนสบายขึ้นน่ะ ผ่อนคลายขึ้น ใจเราเบานะคะ ต่อมไทรอยด์ก็สมดุล และเราก็กล้าพูดความจริงจากใจของเราอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่สำคัญ ทั้งหมดนี้คือการฝึกค่ะ ลองฟังดูหากไม่เข้าใจ อาจารย์ยินดีตอบ หรือบางท่านรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ อยากให้อาจารย์รับฟังอาจารย์ยินดีนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ แล้วก็ท่านใดที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆของเรา แชร์ไปให้เขาทราบค่ะ แล้วก็ท่านใดที่ไม่อยากพลาดคลิปแนวนี้ของอาจารย์นะคะ แนว แนวการพัฒนากายใจของอาจารย์เนี่ย ก็กด subscribe ไว้นะคะ ก็จะได้ไม่พลาดการติดตามกันค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ ที่ติดตามอาจารย์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ